สวัสดีครับแต่งหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เวลาทำงานแล้ว พี่น้องครับ เปลี่ยนจากคำมอดพรขุนเดชเป็นยายมอดโคราชเด้บัดนี้พี่น้อง เมื่อนี้เล่นอยู่ อำเภอหนองฮีครับจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด โอ้ยเดี๋ยว สาวน้อยสิพาโซอินเตอร์ อุ้ย โอ้ยตายละแป้งแตก แป้งแตกทิ่มเบิดพี่น้อง แป้งแตก แต่งเร็วตัวพี่น้องผมแต่งบ่ช้า ใช้เวลาแต่งไม่ถึง ถ้าแต่งอีหลีนี่นะถ้าผมพร้อมผมแต่งบ่เกิน3 นาทีผมบอกเลย เมื่อกี้มันซานะมัน แป้งมันแตก <coughs> นั่นจังซี่แล้วไปใส่บูบาดนี่แป้ง โอ้ยเนาะ ใส่แป้งพี่น้อง การบ่ใส่ก็สิบ่คือผู้เฒ่าเด้ กิจวัตรประจำวัน อาชีพนักแสดง ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นนั่งในกระด้งแล้วก็โจมเจ้าของเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง คิ้วก็ต้องให้ขาวนำ เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ตามฝันภาวะสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่ทางมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ยังเป็นหมอลำจังหักเก็บทุกน้ำตา ยามฟังเสียงจากที่ ความฝันร้องดังทุกงานในเส้นทางนี้ สักชุดเก็บผ้าเก็บมือ ขอเพียงได้อยู่ในวง ขอเอาความฝัน จบอยู่หลังห้อง ให้ฟ้าบันดาลมาตั้งเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้คนหน้าวง ทั้งที่ใจ ยัง แต่หัวหน้าวงพระเขาวงหมอลำ หัวหน้าคนงามอีหลาพอลำมาร้องได้บ่ เท่าไรเขาพอแต่ว่าบ่มีผู้ลำ บ่รอเพิ่นสิเมตตาเด็ก
เช็คเซาด์แทนอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ เป็นลูกหลานของเจ้าภาพอำเภอหนองฮีครับ
หอบเอาความฝันจบอยู่หลังห้อง เหมือนฟ้าบันดาลเอาฝันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้มาวง ที่คอยกล่อมอยู่ห้องของหัวหน้าวงรักเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าหมอลำพอร้องได้บ่ พอได้สุขอแต่ว่าบ่เก่งอยู่ลำ บ่มีบ่พอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่ร่วมวงเพลงลองกลอนลำเพราะว่าลำวันนี้ FC นำเขา ยังหลังลงมา ฟังเสียงต่างๆ ผู้หอบฝันมาลังหา ขอบคุณค่ะ